สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel โซนกัดไลฟ์สาระกับช่วงโซนกัดจัดให้กับคลิปตามคำขอนะคะ นั่นก็คือ สิบ อันดับอนิเมะที่น่าดู ดังนั้นนะคะ ก็เลยจัดรวบรวมอนิเมะของปี สองพันสิบหก ที่จัดได้ว่าถ้าใครไม่ดูถือว่าพลาดเลยนะคะ กับอนิเมะเรื่องเยี่ยม สิบ เรื่องด้วยกัน ซึ่ง สิบ เรื่องที่นำมาแนะนำในวันนี้ จัดได้ว่าสนุกทุกเรื่องเลยค่ะ ลองไปชมกันดูก่อนนะคะว่าจะมีเรื่องไหนมาแนะนำกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะคะ ก็คืออนิเมะเรื่องบุงโกะสเตรย์ด็อก สอง หรือคณะประพันธกรจรจัด ภาค สอง แอนิเมชันแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่รวบรวมเหล่าผู้มีพลังพิเศษ หรือจะเรียกพวกเขาว่าเหล่า X-Men ฉบับญี่ปุ่น ที่มาพร้อมกับความมันของการต่อสู้ ด้วยพลังที่เหนือธรรมชาติ และที่สำคัญเรื่องนี้ก็มักจะมีมุกฮาๆให้เราได้คลายเครียดกันอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดได้เริ่มต้นขึ้นจากเด็กหนุ่มนาคาจิมะอาซึชิ ที่อยู่ดีๆนะคะ ก็ถูกขับไล่จากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยที่เขาเองก็ไม่รู้สาเหตุ จริงๆแล้วตัวเขานั้นจะสามารถกลายร่างเป็นเสือโคร่งสีขาวขนาดใหญ่ เมื่อพบกับแสงจันทร์ ซึ่งเสือโคร่งตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมืดเป็นอย่างมาก และถูกตั้งค่าหัวไว้ถึง เจ็ดพัน ล้านเยนเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เขาก็จึงถูกตามล่า และได้รับความช่วยเหลือจากดาไซโอซามุ ที่ได้ชักนำให้อาซึชิเข้าทำงานที่สำนักงานนักสืบบูโซ ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มผู้มีพลังพิเศษมากมาย อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันสองภาค ภาคละ สิบสอง ตอน เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่ เก้า นะคะ ก็คืออนิเมะเรื่อง My Hero Academia แอนิเมชันฮีโร่เรื่องใหม่ของปี สองพันสิบหก เมื่อเส้นทางของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่มันไม่ได้สวยงามเสมอไป อนิเมะที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เสียใหม่ เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยมิโดริยะอิซึคุ หนุ่มน้อยที่มีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เล็กๆว่าสักวันเขานั้นจะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้ เพราะเขามีไอดอลในดวงใจอย่างออลไมท์ ฮีโร่ขวัญใจของคนทั้งประเทศ ซึ่งในเรื่องนี้จะพูดถึงโลกในอนาคตที่ผู้คนนั้นล้วนแล้วแต่มีอัตลักษณ์หรือเรียกว่ามีพลังพิเศษเฉพาะตัวร้อยละแปดสิบของประชากรทั้งหมด แต่ละคนจะค่อยๆเผยอัตลักษณ์ของตนตั้งแต่อายุสี่ขวบขึ้นไป แต่ทว่าอิซึคุนั้นช่างอาภัพเหลือเกิน เกิดมาเป็นคนที่ผิดปกติในยุคนี้ เพราะเขานั้นไม่มีอัตลักษณ์ และนั่นเองจึงเป็นสาเหตุให้เขานั้นถูกกลั่นแกล้ง และเยาะเย้ยจากเพื่อนอยู่เสมอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับเด็กตัวน้อยๆที่มีความฝันอย่างเขา อิซึคุจะได้เป็นฮีโร่อย่างที่เขาใฝ่ฝันไว้หรือไม่อนิเมะเรื่องนี้จะได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่น่าดูมากๆ มีครบทุกรสอีกเรื่อง รวมด้วยกัน สิบสาม ตอนเป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่ แปด นะคะ ก็คืออนิเมะเรื่อง Yuri on Ice อนิเมะอีกเรื่องที่จะพาคุณได้สัมผัสกับการโลดแล่นอยู่บนพื้นน้ำแข็ง ด้วยลีลาอันพลิ้วไหวดุจสายน้ำ กับเหล่าบรรดานักสเก็ตน้ำแข็งจากทั่วทุกมุมโลก ที่พกพาความสามารถและความหล่อเหลามาให้คุณได้สัมผัสไปกับพวกเขาเหล่านี้ เรื่องราวของคาซึกิยูริ เด็กหนุ่มที่เป็นความหวังเดียวของญี่ปุ่น ในการแข่งขันสเก็ตกีฬากลางปี แต่ทว่าเขากลับแพ้ไม่เป็นท่าทำให้เขาสับสนกับอาชีพ เลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนอ้วนฉุ แต่ทว่าเขาเองก็ยังไม่ละทิ้งความฝันนี้ เพราะทุกครั้งที่เขาได้ชมสเก็ตลีลาของวิกเตอร์ แชมป์โลก ห้า สมัยของรัสเซีย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ยูริได้เข้ามาในวงการสเก็ตลีลาแห่งนี้ เขาเลยตั้งใจจะกลับมาเล่นอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เขากลับได้นักกีฬาระดับโลก ขวัญใจตัวจริงของเขาอาสามาเป็นโค้ชให้กับยูริซะเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ยูริจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ต้องไปติดตามกันนะคะ อนิเมะเรื่องนี้เป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่ เจ็ด นะคะ ก็คืออนิเมะเรื่อง Mob Psycho ร้อย คนพลังจิต เมื่อพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้แล้วก็หลายคนคงรู้จักเรื่องนี้ดีใช่ไหมคะ กับม็อบหรือคาเงยาม่าเด็กหนุ่มที่มีความสามารถพิเศษคนนี้ ตัวเขานั้นมีพลังจิตและมีอาชีพเสริมนั่นก็คือรับจ็อบทำงานให้กับบริษัทและปรึกษาปัญหาวิญญาณ ซึ่งมีอาจารย์เรเกน อาราตากะเป็นเจ้าของบริษัท ม็อบทำหน้าที่คอยปราบวิญญาณชั่วร้ายที่คอยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วตัวม็อบนั้นไม่ได้ใฝ่ฝันที่จะมีพลังพิเศษเหนือใคร เขาอยากเป็นคนธรรมดาที่มีความรักเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเสียด้วยซ้ำ แถมม็อบก็ใช้ชีวิตไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดา ที่ดูเผินๆก็เป็นแค่นักเรียนมัธยมปลาย แถมเรียนก็ไม่เก่งเล่นกีฬาก็ไม่เอาไหน และที่สำคัญยังเป็นคนที่จิตใจดี นิสัยน่ารัก พลังจิตของม็อบนั้นอยู่ในขีดจำกัด เมื่อใดก็ตามที่พลังของม็อบถึงร้อยเมื่อไหร่แล้วก็พลังของเขาจะปะทุออกมาอย่างมหาศาล จะว่าไปนะคะม็อบเวลาใช้พลังจิตเนี่ยดูเท่และหล่อไม่เบาเลยนะคะอนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตอนเป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่ หก นะคะ ก็คืออนิเมะเรื่อง Assassination Classroom หรือห้องเรียนลอบสังหารภาค สอง อนิเมะภาคต่อของเหล่านักฆ่าหน้าใสแห่งห้อง สาม อี กับการตามฆ่าสิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายปลาหมึกที่เข้ามาเป็นครูประจำชั้นของพวกเขาด้วยค่าหัวเงินรางวัลถึง หนึ่งหมื่น ล้านเยนสำหรับคนที่กำจัดมันได้ แต่ทว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะกำจัดสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีความเร็วถึง ยี่สิบ มัคหรือความเร็วเท่ากับความเร็วเสียงนั่นเองนะคะ เป็นอนิเมะอีกเรื่องที่ดูแล้วรับรองได้เลยว่าจะต้องละสายตาไม่ได้เลยทีเดียวกับความสนุกสนานของเนื้อเรื่องบวกกับความเกรียนของอาจารย์หมึกหรือที่เด็กๆเรียกเขาว่าคุโระเซนเซนั่นเองนะคะเหล่านักเรียนจะสังหารอาจารย์คุโระได้หรือไม่หรือโลกจะถึงกาลปาวสานกันแน่ต้องไปติดตามกันนะคะอนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันสองภาคภาคแรกเป็นภาคไทยส่วนภาคสองนั้นเป็นซับไทยค่ะ และมากันที่อันดับที่ห้านะคะก็คืออนิเมะเรื่อง Re:Zero รีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกอนิเมะเรื่องเยี่ยมที่คุณไม่ควรพลาดอีกเรื่องกับเรื่องราวของเด็กหนุ่มนัตสึกิซึบารุที่อยู่ๆเขาก็หลงไปอยู่อีกโลกหนึ่งและที่นี่เองโชคชะตาก็ได้นำพาให้ซึบารุได้พบเจอกับเอมิเลียเด็กสาวผมสีเงินหน้าตาสะสวยจิตใจดีที่ได้ช่วยเขาให้รอดพ้นจากพวกอันธพาลที่หมายจะทำร้ายซึบารุและด้วยความรู้สึกขอบคุณเด็กสาวซึบารุจึงอาสาที่จะช่วยเธอตามหาโจรที่ขโมยของสำคัญของเธอไปจนกระทั่งการออกตามหาในครั้งนี้ได้ทำให้ซึบารุและเอมิเลียต้องถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมและนี่เองก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ซึบารุได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเขานั้นสามารถย้อนเวลากลับไปยังจุดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้นได้แต่ทว่ามีเพียงซึบารุเท่านั้นที่จำเรื่องราวทั้งหมดได้ในขณะที่คนอื่นๆมีความทรงจำกลับเป็นศูนย์เขาจะช่วยเหลือเด็กสาวได้สำเร็จหรือไม่ติดตามเรื่องราวการผจญภัยในโลกแฟนตาซีสุดท้าทายและตื่นตาตื่นใจกับซึบารุได้อนิเมะเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนเป็นซับไทยส่วนภาคไทยตอนนี้ก็มีแล้วนะคะแต่ยังไม่ครบทุกตอนค่ะ มากันที่อันดับที่สี่นะคะก็คืออนิเมะเรื่องนัตสึเมะกับบันทึกพิศวงภาคห้าจัดได้ว่าเป็นอนิเมะภูตผีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มนัตสึเมะทาคาชิซึ่งตัวเขานั้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือสามารถมองเห็นภูตผีปีศาจได้และเขาก็ได้เจอกับบันทึกที่คุณย่าของเขาทิ้งเอาไว้ซึ่งภายในนั้นมีชื่อของปีศาจที่คุณย่าเคยท้าดวลและชนะแล้วได้ชื่อมาตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นซึ่งนัตสึเมะเองมีความตั้งใจที่จะคืนชื่อของภูตผีทั้งหมดที่อยู่ในบันทึกเล่มนั้นกลับคืนสู่ผีแต่ละตนอนิเมะเรื่องนี้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่มีคุณภาพเรื่องหนึ่งเนื้อหาของเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆแต่ถ้าว่าสามารถทำให้คนดูนั้นเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวได้อย่างดีเลยทีเดียวและที่สำคัญเรื่องนี้ถ้าดูแล้วแล้วก็รับรองเลยค่ะว่าคุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้ดูอนิเมะอีกเรื่องที่มีครบแทบทุกรสเลยทีเดียวอนิเมะเรื่องนี้ทำออกมาทั้งหมดห้าภาคด้วยกันภาค หนึ่งถึงสี่ เป็นภาคไทยส่วนภาคห้าเป็นซับไทยค่ะ มากันที่อันดับที่สามนะคะก็คืออนิเมะเรื่องโคเอโนะคาตาชิหรือรักไร้เสียงเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ชื่อนิชิมิยะเธอนั้นเป็นผู้พิการทางหูและได้ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนของเด็กปกติทั่วไปเธอได้ถูกอิชิดะโชยะหัวโจกของห้องแกล้งเธออยู่เสมอและทำเครื่องช่วยฟังของเธอนั้นพังอยู่บ่อยๆจนในที่สุดนิชิมิยะก็ได้ย้ายออกไปเรียนที่อื่นในขณะเดียวกันชีวิตของอิชิดะก็เปลี่ยนไปเขากลับกลายเป็นคนที่ไม่มีใครคบหาจนต้องอยู่ตัวคนเดียวเหมือนนิชิมิยะเพราะทุกคนมองว่าเขาเป็นเด็กเกเรจนทำให้เขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกของเด็กสาวที่ถูกสังคมไม่ยอมรับและคิดอยู่เสมอว่าถ้าได้เจอเธออีกครั้งอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นการแก้ตัวกับสิ่งที่เขาได้เคยทำผิดไว้กับเธออนิเมะคุณภาพอีกเรื่องที่จะทำให้คุณต้องได้เสียน้ำตากันอย่างแน่นอนกวาดรายได้จากการเข้าฉายสามวันแรกไปถึง สี่ร้อยสิบ ล้านเยนเลยทีเดียว มากันที่อันดับที่สองนะคะก็คืออนิเมะเรื่อง Haikyuu คู่ตบฟ้าประทานภาคสามอนิเมะกีฬาที่จะมากระตุ้นต่อมความมันสะใจให้คุณได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับพวกเขาเหล่านี้ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นอนิเมะกีฬาเรื่องเยี่ยมที่ทำออกมาได้ดีมากๆ และรับประกันความมันทุกช็อตของการแข่งขันกันเลยทีเดียว ซึ่งในภาคสามนี้จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายในระดับชั้นมัธยมปลายระดับชาติ รอบชิงชนะเลิศของจังหวัดมิยากิ ระหว่างโรงเรียนคาราซึโนะกับโรงเรียนชิราโทริซาวะ ซึ่งในภาคนี้ทีมคาราซึโนะมีเป้าหมายที่จะคว้าชัยชนะมาให้ได้ เพื่อมุ่งเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศต่อไป แล้วพวกเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่นั้น ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมมันไปกับพวกเขาได้ในคู่ตบฟ้าประทาน รับรองได้เลยค่ะว่ามันสะใจแน่นอนค่ะ อนิเมะเรื่องนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ภาค โดยภาคแรกจะเป็นภาคไทย ส่วนภาคสองและสามตอนนี้เป็นซับไทยค่ะ และมากันที่อันดับที่หนึ่งนะคะก็คืออนิเมะเรื่องคิมิโนะนาวะหรือหลับตาฝันถึงชื่อเธอ คุณเคยเจอใครสักคนที่รู้สึกผูกพันโดยที่ไม่รู้จักคนคนนั้นไหม ผลงานภาพยนตร์อนิเมะที่ทำรายได้สูงสุดในญี่ปุ่นของปี สองพันสิบหก ที่ถ้าไม่ดูเนี่ยถือว่าพลาดจริงๆนะคะ อนิเมะเรื่องนี้จะนำคุณไปพบกับเรื่องราวสุดเหลือเชื่อของสายสัมพันธ์ระหว่างเด็กหนุ่มและเด็กสาวคู่หนึ่ง นั่นก็คือทาคิ เด็กหนุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองโตเกียวที่สุดแสนจะวุ่นวายกับมิซึงะ เด็กสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ในหุบเขาแถบชนบท เขาและเธอมีความใฝ่ฝันที่อยากจะใช้ชีวิตที่แตกต่างไปจากที่ตัวเองเป็น จนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันที่เกิดปรากฏการณ์ดาวตกในรอบ หนึ่งพัน ปี ทาคิและมิซึงะก็ตื่นขึ้นมาและพบว่าพวกเขาทั้งคู่ได้สลับร่างกัน โดยการนอนหลับเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ทั้งสองสลับร่าง ซึ่งเป็นอยู่อย่างนี้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและเธอ อนิเมะเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นอนิเมะสั้นๆ ความยาวเพียงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที แต่รับรองได้เลยค่ะว่าจะทำให้คุณซาบซึ้งตราตรึงหัวใจและประทับใจกับอนิเมะเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก็จัดกันให้ไปแล้วนะคะกับ สิบ อันดับอนิเมะที่น่าดูในปี สองพันสิบหก สิบ เรื่องด้วยกัน รายละเอียดชื่อเรื่องอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามทั้งแฟนเพจและ YouTube ZoneGus Likeสาระด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ